สวัสดี
สวัสดี
วันนี้เรามาโดยรถตู้นะคะปกติบางครั้งสมาชิกไม่ครบเราจะมาด้วยรถเก๋งแต่วันนี้เราจะมารถตู้ที่นั่งสะดวกสบาย
รถตู้ อ่า
ถ้าจะเอาขาขึ้นมาพาดข้างบน
ถ้าสนใจนะ เหมาได้จ้างได้
เอาได้
สนใจต้องจองล่วงหน้านะคะ
<laughs> อันนี้โฆษณาของตัวเอง
สนใจต้องจองล่วงหน้าเพราะว่า
คิวว่างเยอะ
ถ้าล็อกคิวเที่ยวไปแล้วจะไม่รับงานค่ะ
อ๋อ
โอเคนะคะ
และใครอยากรู้ว่าสุโขทัยมีอะไรเที่ยวบ้าง
เออ
ติดตาม ดูนะจ๊ะ
ก็ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้ว มาถึงกันแล้วครับ
ฮัลโหล
ระวังรถนะครับรถ
ถึงแล้วบ้านเรารีสอร์ท
รถนะครับ ระวังรถ ถึงแล้ว
ทัวร์เราลงแล้วนะคะทัวร์เกาะเพื่อนเที่ยวค่ะ
เช็ค ต้องเช็คคนหรือเปล่า
เนี่ยครับ เราจะพักกันที่นี่คืนนี้ เราพักกันที่นี่คืนนี้นะครับ บ้านเรารีสอร์ท เอาดิถ่ายแล้ว
หนูน้อยอยากที่จักรยานนั่งบนอันตีนที่ไม่ถึง อยากที่ไม่รีบกินข้าวให้ข้า
อ้าว เงียบทำไมเล่า
โอ้เงียบกันเลยเงียบกันเลย
เงียบทำไมเล่า
พรุ่งนี้เราต้องตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อที่จะ เดินทางไปที่จุดชมวิวห้วยต้นไฮ บ้านนาต้นจั่นจังหวัดสุโขทัยพรุ่งนี้เราจะต้องขึ้นเขาแต่เช้าเราต้องเก็บแรงเอาไว้ เพื่อที่แบบจะเดินขึ้นเขา 800 เมตร ซึ่งเป็นทางที่หารือโหดมาก
ทริปนี้ adventure สุด
ทริปนี้จะเป็นทริปที่ adventure จะเป็นยังไง คอยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้คอยชม
เฮ้ย อย่าเขินดิแหมยังเป็นดาราแล้ว ขึ้น YouTube แล้วยังจะเขินอีก
นอนกันเถอะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์
นี่
Good night
นี่ก็
bye bye จุ๊บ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 
สวัสดียามเช้า
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
วันนี้วันที่2แล้ว
วันที่ 2
ขึ้นเขา
ใช่ แล้วก็ครั้งที่2ใช่ไหมที่นี่
โชเฟอร์ คุณลุงคุณลุงคุณลุง
คุณลุงนะ
เดี๋ยวเจอกันบนเขา
และนี่ ตอนนี้เราก็อยู่กันบนเขาแล้ว กำลังเดินขึ้นไปจุดชมวิวเหนื่อย ทางชันชันมาก เหนื่อย นะครับดูเดี๋ยวให้ดูตามทางกันไปเรื่อยๆ
รีบไปดูทะเลหมอก ขึ้น
โอ้คราวที่แล้วยังมาลิ้นห้อยอยู่ตรงนี้
มี
ห้อยเท่าไหร่400 เมตรเหรอ
ใช่ขึ้นไปไม่ถึงคนนั้นอะแต่ว่าคือเขาต้องพักความดันขึ้น ความดันขึ้น
ค่อยไป
เดินระวัง
ตะเปียน สวนตาเปลี่ยนบ้านกลางดอย มีพลัง
เดี๋ยวขากลับจะเกลี้ยง
เออพริกทั้งนั้นเลย
อะไรก็จะเอา เดี๋ยวเอาหน่อไม้สักไป
เอาหน่อไม้
เอาหน่อไม้ไปดอง
บอกแล้วให้พกยาดมมาด้วย
เหงื่อแตกจริงๆดูในเหงื่อเต็มหน้าเต็มตาหมดเลย
ที่นั่งอีกหรือเปล่าหมดแล้ว
หมดเลย
ที่นั่ง
ครั้งที่แล้วพี่อยู่ตรงไหน
นั่งตรงนี้ขยับไปหน่อย
จุดพักหน่วยตรงเนี้ย
ตรงเนี้ย
ที่เครื่องฮีท
ตอนนั้นมาตรงนี้เครื่องฮีทไปไม่ไหว
จุดนี้คือจุดเครื่องฮีท
น้ำไหม
คนเยอะมาก ช่วงหยุดยาว
จิบน้ำหน่อย
คนจะเยอะๆหน่อย โน่น เห็นป่ะ
เหลือ
สมเห็นยังตรงไฟอ่ะชันว่า
กี่เมตรนะ
มันไม่มีเพราะมันอยู่ที่ต่ำ
ประมาณ400 เมตรก็ถึงแล้วเนี่ยแถวนี้ไปพอเดินไปแค่แป๊บเดียวเอง
จากเนินเนี่ยขึ้นไป
จากเนินนี่ขึ้นไปแป๊บเดียว พ้นเนินชันๆนี่ก็ถึงแล้ว
ฮะแป๊บเดียว
ที่เราเดินกันตอนนั้นเนี่ย
ใจเย็นๆอย่ารีบร้อน
อย่าถามมัน
ลงไป
ดูจากเหงื่อที่หน้าก่อน
พี่หนุ่ยต้องมาซ้ำอีกครั้งนึงไหม
ครั้งที่แล้วข้องใจ
มาเกี่ยวข้าวอีกรอบนึงไง
ครั้งนี้รู้แล้ว
ครั้งหน้าก็เดี๋ยวรอที่พักละกัน รอที่รถ
เดี๋ยวหลังชวนอ้วนมาด้วยนะอ้วนแต่
ดูหน้าแต่ละคน
อ้วนแต่น่ารักนะจ๊ะ
ให้มานอนที่ห้อง
ดูหน้า
หามเปต้องหามเปแล้วมั้ง
เหงื่อเข้าตา
ใช่เดี๋ยวนะขอเช็ดกัน
ดูหน้าแต่ละคน
ไม่ไหวจะเคลียร์
มันคัน
เน่ผู้นำทริป มาเดินนี่ก็เหมือนอาบแล้วเหงื่อออก สู้สู้ฮึบจะถึงแล้วนี่ กันตดกันตดขึ้นไปเลย
ไม่มีลมจะตดแล้ว ออกทางปากหมดแล้ว ลมออกปากหมดแล้วไม่ได้ออกตูด
ถึงแล้วถึงแล้วนี่เสาไม้นี่
เนี่ย
โอ้ยโอ้ย นู่นป้าย ผู้เราคือผู้พิชิตห้วยต้นไฮ ไม่ได้มาขอหวยนะคะห้วยแต่ตกไม่โทรค่ะ
ส่องหาที่นั่งหน่อย
โอ้มีลมหน่อย
นี่นะครับถึงแล้ว ลมเย็น ถึงแล้วนะครับ นี่ครับต้มน้ำ ต้มน้ำทำกาแฟ
อ๋อแล้วก็เอาแต่แล้ว คืนอ่ะ
อย่าเอาไปตรงไฟมันดิ มันใกล้ไปเดี๋ยวมันไหม้
จะหลุดว่ะ นี่
คนที่นี่เขาบอกกันว่าขนมปังสร้างภาพ
ไปปิ้งเองตรงนู้น
หยิบอะไรครับ คันเล็กๆคันสีขาวขาวลูกสาวขายาวแล้วพอ คันเล็กๆคันสีขาวขาวลูกสาวขายาวแล้วพอลูกสาวขายาวแล้วพอ
โอ้ย ถึงที่ลาดชันแล้ว ครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่าง
สั่นค่ะสั่น
ไอ้ตรงที่เราเดิน ที่ไม่มีไม้ไผ่ มันก็
ฝนตก
นี่ ป่าเดียวกันเราต้องเดินด้วยกัน <laughs> ขาสั่น <laughs> ขาลงถึงขาสั่น ลงแล้วลงแล้ว ฝนตก กลับลงแล้ว
ยังไงก็ถึง ของแท้เลย
เอาหน่อไม้ไปแกงไว้
นี่ระหว่างทางครับ
ยังไม่สุกมันเปรี้ยว
มีต้นลองกองด้วย
เออ
เห็นไหม และนี่เราก็มาถึงสถานที่ชมนา
หนูน้อยอยากที่จักรยานนั่งบนอันตีนถีบไม่ถึง อยากที่ไม่รีบกินข้าวให้ข้ายาวๆทิมไปโรงเรียนหนูจะได้ทิมไปโรงเรียน ไปโรงเรียนกับจักรยานในวัดข้างบ้านแม่ไม่ต้องไปส่ง พอซื้อมาฟังลุงนะ ลูกจะได้หัดขับขี่หนูจะได้ทิมไปโรงเรียน
อันที่ข้างๆนี่คืออะไรครับ
เส้นได้
เอาไว้
ไม่ให้ไอความร้อนมันออกด้านข้าง
อ๋อ
อุ้มน้ำด้วยหรือหม้อมันจะแตก
อ๋อ อันนี้เขาเรียกไข่อะไร
ไข่ดาวนั่น
อ๋อ
ไข่ดาว
นี่ครับ
ขอให้แม่ขอให้
เอาเปิ๊บ
เสียบสวยๆครับนี่
ก่อนกินบีบมะนาว มันก็คือ ก๋วยเตี๋ยวกลับมา
ก๋วยเตี๋ยวกลับมาครับ มาแล้วอีก สาม
ใช่
อันนี้มันอ่อนนะคะ
รีวิวอะ
นี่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  จะดูไหม เฮ้ยไม่ต้อง ไอ้นี่ได้ไหม เซนเซอร์ เซนเซอร์อ๋อ พอแล้ว
อืม
เนื้อหมู ไม่กิน กินแต่เส้น
เดี๋ยวกินเส้น
งั้นเอาหมูมา
อร่อยมาก
โอเค
เออภาพนี้สวยอ่ะ เออ หมูเหมือนไม่ตื่นนะ ตาเบิก เดี๋ยวส่งมาในกลุ่ม เอีย อาหารเศร้า ใช่
ที่เราบอกว่า
อ่ะพี่หน่อยอันนี้
อย่าง
แมงวันเยอะ
ตั้งเวลาดิ เดี๋ยววะ
มาตั้งให้
มันแห้งแล้ว
เอาที่
นี่
10 วิ
10 วิ อ่ะเตรียมตัวค่ะ เอ้านี่ไปถ่ายข้างหลังจะถ่ายทำไม เพื่ออะไร
สวยจังเลยอ่ะ
เอาเดี๋ยวกดเลย
กดก่อน
ไม่นับนะ
5 4 2
14
โอ้โห
โอเคครับ
ปวดเมื่อยก่อนเลย ไม่เกิน
เป็นไงบ้างแม่หญิงอ้าย หน้าตายังเบลอๆอยู่นะ
เขาอ่ะ
อุ้ยชาอร่อย
กินร้อนอร่อยกว่าเนาะ กินเอ็มกินร้อนอร่อยกว่ากินเย็น
นี่ก็อร่อย ชาร้อนอร่อย
เลิกมองกาแฟเลย มองชา
เอ้า หนึ่งจอก
กินข้าวต่อ
ไม่กินข้าวเลย
ก็ไปเสียโคน
ฉันว่าต้องไปเรียนตีญาติมา
ท่านเลยมารยาทใหม่ไม่มา
ท่านต้อง
เช่นนี้นะเนี่ย
ไม่ว่างไหม
อย่าพูดเช่นนั้นท่านหมื่น หาเผลอตัวไปหน่อย
ใส่อันไหนไว้ใส่นี่ไว้อ่ะ
อะไรนะฮะ วางหมดยังในน้ำหมดแล้วใช่ไหม
ที่หมดแล้ว
ไอ้ดำๆนี่มันตัวแมลงเลยนะ
อ๋อไอ้นั่นไงท็อปปิ้ง
ใช่เออ
ท็อปปิ้งแมลง
ไม่รู้ไม่มั่นใจ
ท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งแมลง
พริกไทยเหรอไม่รู้
ไทยมั้ง
ไทย
เราก็
จะอยู่ในนี้ด้วยนะ จะอยู่ในชาด้วยนะ
กากกาก
โอ้ย
กากกาก
ใครที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะ ขอแนะนำที่นี่เลย กาแฟรสชาติดี อืม
อ้าว
อันนี้เป็นอะไรครับ
ไข่ดาว
ไข่ขนมปัง
อุ้ยอันนี้สตรอเบอรี่ด้วยนะ
นะ
กินแบบนั้นเลย
เอ๊ะทำไมมัน mix หลายอย่างกัน
mix กัน ขนมปัง หน้า
แทนซีอิ๊วกับไอ้นี่ลงไปอีก
เออลืม
กับ
ไทย
ใส่พริกไทยด้วยดิ เออพริกไทยด้วย
แล้วก็เพิ่มยำเข้าไปอีก
ยกกินเลยนะ
เดี๋ยว
อันนี้ของใครอ่ะ
ขอนี่หน่อย
ของหมูเหรอ
ของหมู จะใส่สตรอเบอรี่เนี่ยนะ
เอานี่ถุงเลยอันไหน
นะของถุงมาแล้วนะ
อร่อย
โจ๊กไอ้ฟักทอง
ฝากวางให้นะ ขอบคุณค่ะ
ดูหมูกิน
อร่อย
อร่อย
นี่ครับหมู
โจ๊กเนี่ยอร่อย
กินแล้วเมื่อกี้อร่อย
อืม
แต่เจอหมูเยอะไปหน่อย
เดี๋ยวหมูกินก๋วยเตี๋ยวได้คนเดียวอ่ะสงสัยคนอื่นอิ่มหมด
นี่
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ร้านไหนร้านเดิมใช่ไหม
กินได้แต่ขนมปัง
เสียงนิดนึงให้มันเห็นเอาช้อนทองมา
อืม
จะได้กิน
ช้อนทอง
นี่
โอ้ยท็อปปิ้งติดมือ
อะไร
แมงวัน
เอาไม่เอามาปาดขนมปัง
ท็อปปิ้งติดมือ
<laughs>